เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาล2นะคะ ด้านหน้าขอรบกวนนั่งได้ไหมคะ <laughs> รบกวนนิดนึงนะคะขอบคุณมากค่ะเพราะว่าด้านหลังมองไม่เห็นเลยรบกวนนิดนึงค่ะนะคะ นั่งลงก็สามารถที่จะเก็บภาพได้นะคะขอบคุณค่ะนะคะการแสดงชุดนี้ชื่อเพลงว่า ระบำยอดยาค่ะเชิญรับชมได้แล้วค่ะปรบมือเสียงดังๆเลยค่ะ
ลมลมเพแผ่วพลิ้วสยิวใบหญ้า
ร้องเพลงด้วยค่ะ
อ่อน ลมลั่นลมจะสบายพัดไปตามเพลง
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเรื่องตามแรงลมถึงคราเจ้าช้าก็น่าชมเหมือนมวลหมู่ระบำชมตามสมน่ารักน่าชมจริงเจ้าวันละคืนไม่เคยจะเฉยหยุดนิ่งชูใบงามเพลิดเพลงและล้อลมเบาเจ้าสนุกของเจ้าไปตามเพลงไม่ได้หวันหรือเกรงความตรมเศร้าแม้ลมแดดแผดร้อนดังไฟเผาเจ้ายังสายระบำเล่นกับเงา มองแล้วพาเราเริงรื่นโอ้ยอดยาเอ๋ยเจ้าเกิดมาสบายสุขใจจิตใจ